สวัสดีครับผม ครับสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมนะครับ มาพ้อหน้าพ้อตากันตอนแลงๆครับมื้อนี้ครับผม นะครับ ก็ เพิ่งกลับมาจากนาครับผม ไปเอาควายเข้าคอก <laughs> โอ้ช่วงนี้เลี้ยงควายช่วงหน้าแล้งลำบากครับผม ได้หา ควายกินหัวอาหารโอ้ตั้งแต่เล็ก จนโตครับผมแอดเลี้ยงควายมีแต่ หาหญ้าให้กินครับ บาดนี้หาหญ้ายากครับได้หาหัวอาหารมาให้กินครับ มานั่งคิดเบิ่งโอ้จงเป็นเลี้ยงควายหรือมันเลี้ยงหมูเนาะ <laughs> โอ้ถ้ากินหัวอาหารนี่ค่าใช้จ่าย หลายครับผม เขาจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากหลาย นะครับ มันบ่คือเก่าเนาะครับแต่ก่อนถ้าเป็นนาแล้งนี่สมัย หลายปีตั้งแต่เก่าแต่ก่อนครับนาแล้งนี่คือ แล้วให้แล้วหน้าครับเช้ามานี่มีหน้าที่อย่างเดียวครับคือเปิดคอกครับ มันยางออกไปปุ๊บยามมื้อแลง มันไปหากินหญ้ายามมื้อแลงกลับมาเอาเองครับสมัยกีตะเก่าแต่ก่อนครับซุมื้อนี้นี่โอ้สัน แห่งเลี้ยงควายงามครับผมยิ่งถ้าเลี้ยงควายงามนี่ต้องดูแลใส่ใจอย่าง โอ้คักขนาดครับ นะครับแต่มานั่งคิดโอ้ เฮ็ดจังไดสิมีเงินซื้อหัวอาหารให้ควายกิน <laughs> เอากับ อันนี้ก็ ภารกิจส่วนตัวนะครับตอนนี้งานประจำครับขาดบ่ได้แต่ว่า จังไหนแอดก็บ่ลืมแนวทางนะครับ บ่ลืมที่จะหาแนวทางมาฝากมาตอน FC คือเก่าครับผมนะครับมื้อนี้ครับ ก่อนหน้านี้ได้ลง คลิปของ ปูสถานปฏิบัติธรรมไปแล้วครับ แนวทางตัวเลข ปูก็ให้แล้วครับผมแต่ว่างวดนี้ ยังบ่มีเลขนิมิตนะครับเดี๋ยวแอดก็จะตามต่อช่วงใกล้ๆไว้ออกอยู่ครับเพื่อ ปู จะมีแนวทางเลขนิมิตมาเพิ่มเติมครับผมแต่ว่าปูก็บอกไว้อยู่ว่า เลขนิมิตเนี่ยบ่แม่นว่า สิได้ทุกงวด ครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมาได้80นี่ก็บ่แม่นว่า จะว่าเลขนิมิตก็บ่เชิงว่านิมิตหรอกครับเพราะว่าเพิ่นนั่งสวดมนต์อยู่เนาะ มองไปข้างหน้านี่ครับเห็นตัวเลขมันออกแสงครับผม อยู่เสื่อ นะครับก็คือ มองเห็นปรากฏขึ้นมาให้เห็น นะครับ เอาอันนั้นกันในส่วนของปูปฏิบัติธรรมครับปูสถานปฏิบัติธรรมเนาะคลิปนี้ครับผม แอดมีแนวทางตัวเลขของ พระอาจารย์สั่งลุยครับผม นะครับ แต่ว่าครับ พระอาจารย์สั่งลุยเพิ่นบอกว่า เปลี่ยนชื่อใหม่แน่ว่าซั่น เพราะว่า บ่แม่นพระอาจารย์สั่งลุยซื่อๆครับผม ชื่อเพิ่นนั่นคือ อาจารย์เล่สั่งลุย นะครับ จากนี้เป็นต้นไปครับผมพระอาจารย์สั่งลุยครับจะเปลี่ยนเป็นอาจารย์เล่สั่งลุย นะครับเพิ่นจะฮู้จักกันครับแถวบ้านจะฮู้จักกันชื่อเพิ่นประมาณนี้นะครับงวดที่ผ่านมาครับผม สองหางแตกครับ ให้08ออก80ครับ907 908 07 08นะครับแต่ว่าโดยปกตินี่ตัวเลขของ อาจารย์เล่สั่งลุยครับเพิ่นจะมีแค่2โตครับผม นะครับแต่ว่างวดนี้ครับด้วย ตอนที่เข้าไปเวลา คุยกันหน่อยครับ เนื่องจากว่าพระอาจารย์ไทยไป ธุระนะครับได้คุยกันนิดนึงครับก็เลย เพิ่นก็ให้ตาสองหางเน้นมาเลยครับผมบอกว่าเลขเพิ่นก็บ่ออกหลายตัวดอกบนตัวเดียวล่างตัวเดียวแค่นั้นละบ่ต้องเอาไปหลายว่าซั่น เพราะว่ามันบ่มีเวลาคุยกัน นะครับรอบนี้ครับผม ได้มาแล้วครับผม ตัวเลขของอาจารย์เล่สั่งลุยนะครับซึ่ง ก็ยังที่เคยแจ้งไปครับ เป็นตัวเลขสูตรคำนวณครับผม อ๋อ แอดลืมแจ้งไปครับผมงวดที่ผ่านมานี่ครับ เลขชุดเต็มของอาจารย์เล่สั่งลุยเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ17ก็อยู่ในนั้นครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับผม อาจารย์เล่สั่งลุยตัวเลขเพิ่นเนี่ยจะเน้นบนครับ นะครับแต่งวดที่ผ่านมาเนี่ย ให้07กับ08มานี่08ไปออก80ล่างครับผม นะครับแต่ว่า17ก็มีอยู่ในนั้นครับ นี่คือตัวเลขสูตรเต็มชุดเต็มนะครับที่แอดลงให้เบิ่งเนี่ยเป็นตัวเลขชุดเต็มของอาจารย์เล่สั่งลุยครับมี17อยู่ในหันครับ นะครับรอบนี้ครับอาจารย์เล่สั่งลุยให้มาแล้ว ชุดเต็มครับ อาจารย์ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆมือครับจะให้ตัวฟันมากครับ นะครับ ก็บ่แน่ใจคือกันว่าจะเพิ่นจะฟัน เพิ่นจะเน้นให้จักหางเนาะ แต่ว่าจังไดก็ให้เอาชุดเต็มไปพิจารณาก่อนครับผม นะครับให้เอาไปแนมเบิ่งก่อนนะสั่นเพิ่นว่า ครับ ตัวเลขมีทั้งหมด15หางครับผม เป็นตัวเลขชุดเต็มครับผม เน้นบนครับ เน้นบนตรงๆครับ ครับ งวดที่ผ่านมาครับบังเอิญว่ามันไปออกล่างครับ ออกล่างตัวกลับเนาะ08ไปออก80ครับแต่ว่า17เนี่ย17นี้น่าจะตรงๆตรงๆมั้งครับผมอาจารย์ <laughs> แอดอยู่ที่วัดอาจารย์ไข่ครับผม <laughs> ตัวเลขชุดนี้ครับอาจารย์เล่เพิ่นจะฝากกับอาจารย์ไข่มากแหละครับ นะครับเพราะว่า แอดบ่ได้ไปหาเพิ่นครับ ยากหลายครับตอนนี้คอมเมนต์กับบ่ค่อยได้ตอบครับผมเพราะว่า หลายอย่างเนาะ คลิปกับบ่ค่อยได้ ลงมือละคลิป2คลิป ครับเดือนนี้เป็นเดือนที่ มีภารกิจเยอะเป็นพิเศษครับ แปลกขึ้นครับผมมี FC คุณแม่ FC คนหนึ่งครับเพิ่น โทรมาเบิ่งดวงให้ครับ แอดก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้ดอก เพิ่นว่า เพิ่นเป็นหมอดู นะครับหมอดูดูดวงนี่แหละครับ บอกว่าเรื่องงานเนี่ยงานที่เฮ็ดอยู่เนี่ย เดือนกุมภาจะสะดุดเด้อเพิ่นว่า นะครับโชคลาภ เรื่องงานเดือนกุมภาจะสะดุด เพิ่นว่าเนาะ ก็สะดุดอีหลีครับ สะดุดเนื่องจาก เรามีภารกิจอื่นเข้ามาหลายอย่างก็เลยเฮ็ดให้งานที่เฮ็ดอยู่ประจำนี่ครับ YouTube เนี่ยสะดุดไป นะครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่าในด้านโชคลาภเพิ่นบอกว่าเดือนกุมภาเนี่ยมกรากุมภาเนี่ย มีโชคอยู่แต่ว่ามีหน่อยๆบ่มีหลายเด้อ คิดดีๆ ถ้าจะลงทุนเสี่ยงดวง แม่นอีหลีครับผม แอดก็เสียดายอยู่โอ้ยบ่ได้ เมมเบอร์เพิ่นไว้ครับ เพิ่นบอกว่า ช่วงมีนาเป็นต้นไปว่าซั่น ถ้าจะมีโชคจังค่อยจะมีหลายขึ้นจะได้ก้อนใหญ่มากกว่าเดือนกุมภาว่าซั่น บ่แม่นบ่ถูกเลยครับงวดนี้ก็ถูกครับผมแต่ขาดทุน <laughs> งวดที่ผ่านมานี่ครับก็ถูกครับงวด1 กุมภาก็ถูก นะครับ16 กุมภาก็ถูกครับ นะครับแต่ว่า ได้หลายนะครับเนาะ เอา นี่ก็เป็นตัวเลขของพระ อาจารย์เล่นะครับอาจารย์เล่สั่งลุยครับผม นะครับเปลี่ยนชื่อจากพระอาจารย์สั่งลุยแล้วครับผม เลขมีอยู่15หางครับ03 04 05 08 23 24 25 28 38 39 48 49 58 59และ89ครับผม เลขชุดนี้เน้นบนตรงๆครับผม นะครับเลขชุดนี้เน้นบนตรงๆครับ แต่ว่าเผลอบ่ได้ครับไปออกล่างครึ่งวันที่ผ่านมานี่ครับกันออกทั้งบนทั้งล่างนะครับชุดเต็มเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ อาจารย์เลสังลุยเพิ่นจะฟันให้โค้งสุดท้าย ไก่หวยออกนะครับให้เอาชุดนี้ไปแนมครับผมให้เอาไปแนมเบิ่งก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ตัวเน้นตัวฟันมาแล้วครับ แอดก็จะมาแจ้งอีกเทื่อนึงครับผมนะครับ ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับว่าจะฟันจากหางอย่างงวดก่อนนู้นครับ เพิ่น เน้นมากกะหลายหางอยู่ครับ ถ้าจำว่าผิดน่าจะหาครับ แต่ว่างวดนั้นเป็นงวดที่หลุดครับ เลขหลุดไม่เข้าทั้งบนทั้งล่าง นะครับ แต่งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่ครับ417ครับ17เข้าตรงๆแล้วก็08ไปออก อาจารย์ครับ08หรือ80ครับเลขในชุด
80
80บ่
80กับ17
อ๋อ80ก็เข้าตรงๆครับผม ตัวที่เพิ่น เขียนเป็นชุดเต็มนะครับ
มันเลขตัวกลับเลขตัวตรง
แต่ว่าที่เพิ่นที่แอดได้เอามาลงเนี่ยครับ907 908 07กับ08ครับผมนะครับที่นำเสนอให้ฟังให้รับฟังกันนะครับให้ FC ได้เบิ่งเนาะ นะครับแต่ว่าใบชุดเต็มที่เพิ่นส่งมาครับ เพิ่นส่งมาหลังจากหวยออกแล้วครับ เป็นเข้าตัวตรงครับทั้ง17แล้วก็80ครับเพราะฉะนั้นเลขชุดนี้เน้นบนตรงๆนะครับ เอา กะ คงจะฝากไว้ซ้ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะโอ้นางเว้าแอดกับย่านอยู่เลขมันหน่อยครับบ่มีแนวสิเว้ากับย่านเวลาบ่ได้คือกันครับผมอันนี้ก็ โอเคสมมาพระควรแก่เวลานะครับจังไดก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังมากครับผมจังไดก็ขอให้เฮงๆมันๆปังๆครับผม อาจารย์เล่สั่งลุยนะครับเป็นตำนานบทใหม่ นะครับจังไดก็ เอาไปแนบครับผม ครับผมสวัสดีครับ